Nokia X200 Ultra 2025 คือสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่จาก Nokia ที่เรียกเสียงฮือฮาในตลาดได้อย่างร้อนแรงตั้งแต่เปิดตัว ดีไซน์สุดพรีเมียมพร้อมสเปคที่อัดแน่นแบบจัดเต็ม ทำให้หลายคนจับตามองว่านี่อาจเป็นการกลับมาทวงบัลลังก์ของโนเกียอย่างแท้จริงเมื่อหยิบขึ้นมาถือใช้งานรู้สึกถึงความหรูหรา วัสดุที่ใช้เป็นกระจก Gorilla Glass Victus 2 ทั้งด้านหน้าและหลังขอบตัวเครื่องทำจากอลูมิเนียมเกรดสูง ให้สัมผัสที่แข็งแกร่งและทนทาน แต่ก็ยังคงความบางเพียง 7.8 มิลลิเมตร ทำให้ถือใช้งานได้สะดวกสบาย หน้าจอของ Nokia X200 Ultra เป็นจอ AMOLED ขนาดใหญ่ 6.9 นิ้วความละเอียด 2K บวกรองรับ Refresh Rate สูงสุดถึง 144 Hz พร้อมกับเทคโนโลยี HDR10 บวกแสดงผลสีสันสดใสคมชัดทุกรายละเอียด ไม่ว่าจะเล่นเกมดูหนังหรือใช้งานทั่วไป ก็ทำได้ลื่นไหล และให้ประสบการณ์การใช้งานที่เหนือระดับ ชิปเซ็ตที่เลือกใช้คือ Snapdragon 8 Gen 3 ตัวแรงล่าสุดจาก Qualcomm ผสานกับแรมขนาด 16 GB และหน่วยความจำภายใน 512 GB ทำให้การทำงานทุกอย่างเร็วแรงไม่มีสะดุดไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมกราฟิกสูง เปิดแอปหลายตัวพร้อมกัน หรือใช้งานกล้องระดับโปรโนเกียก็จัดการได้สบายๆ และที่สำคัญคือระบบระบายความร้อน Liquid Cooling รุ่นใหม่ที่ช่วยให้เครื่องไม่ร้อนขณะใช้งานหนักๆ พูดถึงกล้องนี่คือจุดเด่นที่หลายคนต้องว้าว เพราะโนเกียจัดเต็มกล้องหลัง 4 ตัวโดยกล้องหลักมีความละเอียดสูงถึง 200 MP ใช้เซ็นเซอร์ไซส์ที่มีชื่อเสียงด้านคุณภาพพร้อมระบบกันสั่น OIS และ AI Image Engine ที่ช่วยประมวลผลภาพได้อย่างแม่นยำ ภาพถ่ายที่ได้มีความคมชัดรายละเอียดครบแม้ในที่แสงน้อยกล้อง ultra wide ความละเอียด 50 MP ให้ภาพมุมกว้างสวยงามส่วนกล้อง telephoto ซูมได้สูงสุดถึง 100 เท่าแบบ hybrid zoom และสุดท้ายคือกล้อง depth ที่ช่วยในการถ่าย portrait ให้ละลายหลังแบบธรรมชาติ กล้องหน้า 64 MP ความคมชัดสูงเหมาะกับสายเซลฟี่หรือวิดีโอคอล ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายกลางวันหรือกลางคืน ก็ยังคงรายละเอียดของใบหน้าได้ครบถ้วน พร้อมโหมด Beauty ที่ปรับแต่งได้หลายระดับ แบตเตอรี่จัดเต็มความจุ 5,500 มิลลิแอมป์ชั่วโมง รองรับชาร์จไว 120W และชาร์จไร้สาย 50W ใช้เวลาไม่ถึง 25 นาทีในการชาร์จเต็ม 100%อีกทั้งยังมีระบบ Reverse Wireless Charging ที่สามารถชาร์จอุปกรณ์อื่น ๆ ได้ผ่านด้านหลังตัวเครื่องรองรับการใช้งานได้ยาวนานทั้งวันแม้จะใช้งานหนักก็ตาม ระบบปฏิบัติการ Android 14 ที่มาพร้อมอินเทอร์เฟซสะอาดไม่มีโฆษณาหรือแอปขยะมากวนใจ และที่หลายคนชื่นชอบ คือโนเกียยังคงการันตีอัปเดตระบบนานถึง 4 ปีทั้งระบบความปลอดภัยและ Android เวอร์ชันใหม่ๆ เรียกได้ว่าใช้งานยาวๆ ได้อย่างมั่นใจ นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ที่น่าสนใจอย่างระบบเสียง OZO Audio ลำโพงคู่สเตอริโอ การกันน้ำกันฝุ่นระดับ IP68 และรองรับ 5G ทุกคลื่นความถี่การจับสัญญาณทำได้ดีมาก แม้อยู่ในพื้นที่อับสัญญาณ โดยรวมแล้ว Nokia X200 Ultra 2025 ถือเป็นสมาร์ทโฟนเรือธงที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ ประสิทธิภาพกล้องและแบตเตอรี่เหมาะสำหรับทั้งผู้ใช้งานทั่วไป สายกล้องหรือแม้กระทั่งเกมเมอร์ ถ้าคุณกำลังมองหามือถือระดับพรีเมียมที่แตกต่างจากค่ายอื่น Nokia X200 Ultra คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และอาจเป็นจุดเปลี่ยนของ Nokia ในการกลับมาครองใจผู้ใช้ทั่วโลกอีกครั้ง